อยากคู่อินกับอุ่มอินค่ะ
เอ้ย
น้องช่วยพี่ด้วย
ไหนดูดิ
น้องรักช่วยพี่ด้วย
นั่นแล้วเขาไม่ได้เขียนผิดด้วย
เปล่าพี่เอง
อุ่มอิ่นว่ะ
สำลักน้ำลายปะเนี่ยพี่ช่วย
ทำหนักมาเป็น
ทุกคน
พี่ชุน
ทุกคนอย่าลุม
จริงหอมแก้มสวยมาก
วัว เฮ้ย
มึงสวยแล้วมึงยังตลกอีกเหรอหอมแก้ม
เออ
โอ้
เสน่ห์มึง
ตาย
อะไรมันจะครบขนาดนั้นวะ
เหลือล้นไม่ไหว
ครบเครื่องมาโถเอ้ย
แต่ว่าถ้าบอกว่าเรื่องครบเครื่องนี่ก็ต้องยกให้พี่ฟางข้าวนะคะ
จริง
เถียงไม่ได้ด้วยแม่งไม่อยู่
ไม่ใช่ฟังข้าวหรอวิชวลจริงฟังข้าวออร์เดอร์ฟังข้าวเป็นทุกอย่าง
ทั้งบอก
พอเข้าเป็น S
คนนั้นเขาจะแบบ
Visual Dance Vocal Variety Performance
ได้เขาได้หมดเลยคนนั้น
โอ้
คือต้องยอมรับเลยว่า
ให้อย่างหนึ่ง ภาษา
อืม
ฟังพูดได้ประมาณ6ภาษา
เฮ้ย
จริง
ภาษาแมวภาษาไก่
ภาษาหมาภาษางู
อ๋ออันนี้คือภาษางู
ภาษา
มา
กำลัง
แล้วก็
เซล
จะถามว่าภาษางูเป็นยังไง
ภาษาบาเซล มีมันแฮร์รี่พอตเตอร์ไง มันเป็นทายาทซิทิลิน
ก็คือมันเป็นงูพิษค่าไว้ใจไม่ได้
แล้วลิ้นไม่ต้องออก
แย่งเมนเพื่อนตลอดงูพิษ
พี่ฟังคือทำทุกอย่างจริงเล่พูดเสมอว่าเวลาช่องมาทำได้เขียนความพิเศษอะฟังเขียนไม่พอมันเยอะเกิน
มีสองบรรทัดก็ไม่พอเขียนเพราะพิเศษฟังมากกว่านั้น
ไอรีนก็ไอรีนเหอะต้องเอานะกูไม่น่ากล้าอ่ะไม่น่าอ่านเลยอะ
ดีแล้วมันเป็นเรื่องดี
ไอรินก็ไอรินเถอะต้องเอาหน้าเทียบกับหอ
หนูว่ามัน made my day ได้เลยนะเนี่ย
รู้ไหมว่าไอรีนเวลาทำศัลยกรรมเอารูปหมอเอารูปหอมาให้หมอดู
กูขอร้องเลยกูขอร้อง
บอกเขาไปทำไมถึงไม่ได้เดทกับเลเวลเวทมันติดสัญญากับที่ไหนตอนนั้นมันแบบมีเรื่องใช่ไหมมัน
เส้นเรื่องเอางี้ตอน
ใช่
ออกข่าวไง
นี้เส้นเรื่องเราคืออะไรหรอ
ไม่วิชวลมันมีได้คนเดียวแล้วหอมมันลายทับมันเลยไม่ได้
ใช่ ตอนแรกอ่ะน้าเกือบได้เดทแล้วแต่น้าเป่ายิงฉุบแพ้กับไอรีนเฉยๆแต่เรื่องหน้าตากินคู่ขี้กันเลย
SM ทับทามแล้ว กินคน
อีกี้
แปลกๆว่ะ แปลก
พี่อ๋อกีกี้
น้องรัก หนูมีอัลบั้มของเพเซลของพวกพี่เพเซล 3 อัลบั้มกับการ์ดอีกหลายใบเลยครับ
ๆเออ วิทย์เลิศ
น้องเขาคือทวิตตัวจริง
จริง
น้อง น้องน้องน้ำพุเรียนที่ไหนอ่ะลองถามอาจารย์ไหมสักกูทัว
เออไหมอะแม่
น้องอินน่ารักจังครับเอ้ย
อินหนาวเหรอ
อินหนาวเหรอ น้องหนาว
น้อง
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 หนาว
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 สวัสดีค่ะน้องหนาวค่ะ
น้องหนาว
กวางยาผังแม่
พี่ฟางคุยกับไอซ์คือภาษาอะไร
วันนั้นอะรู้ป่ะทุกคนที่
ก็ ชาเลนจ์อะ
ไอไลฟ์กับเล่อะแล้วไอหายไปอะคือโทรศัพท์ไอดับ ไลฟ์บอกฮ่าหนูไม่ได้ลาคนดูเลยอะ แล้วไอก็ไปทานข้าวต่อ
อุ้ยตกลงกินเหรอ เอาไอเด็กคนนี้
มันทานในไลฟ์เลยแหละ
ฝั่งฉุบแพ้ก็เลยไม่ได้เดทใช่
เป่ายิงชุบเอาไม่น่าอ่านอีกแล้ว
ก็หน้าตาล โอ้ จะให้พูดอีกเหรอ
กลับมาทำหน้าอย่างนี้นะ <laughs> มันมี
จะให้
โอ้ยเราจะมาเห็นอะไรอ่ะ
ความแบบ มันมีความแบบ โอ๊ย
อะไร
เหนื่อยว่ะ
ไม่ได้ชื่อต้นหอมมาหอมไม่ได้ชื่อต้นหอม กี่คนสวยอยู่ด้วยกัน
เป็นไงล่ะรู้สึกยังไงล่ะเวลามีคนเรียกชื่อตัวเองผิดอ่ะ
อินไม่ใช่อินไม่ใช่
เหมือนกันคือหนู
ไม่ใช่อิน
แล้วของออยเรียกผิดเป็นอะไรอะ
อ้อยแม่ก็เจ็บ
ชื่อจริงเจษฎากรใช่ปะ
เรียก หนูอ้อย
แล้วก็เรียกเจดไปเลย
ไม่อยากทำงานให้เลยค่ะมาจ้างงานอะอ้อยคุณน้องอ้อย
เพลงวันพีซ ฝึกกันยากไหมครับหลายเทคไหมเอาจริงๆนี่คือความลับคนละเทคผ่าน
บอกเขาไป
อืม
ไม่อินแบบว่าแคะขี้หูร้องด้วยเพราะง่ายเกิน
ที่ฉัน
ใช่ ไม่จริงค่ะเครียดไม่ไหวค่ะ
เฮ้ยแต่ว่า
ชื่อแก้มหอมใช่ไหมชื่อหอมแก้
เพลงนี้แบบ ไม่
ม
ชื่อแก้มหอม
ยากเท่าอันนู้นเนี่ย
อ๋อแบบว่า you are so big อันนี้สุดกว่าเนอะ
อยากรู้จังว่าแก้มหอมจริงปะ
อันนั้นเรารู้จัก
เฮ้ย ถ้าไม่ใช่ออยคือต่อยหน้าแล้วนะเราถามแล้ว แบบ เอ๊ะ
ขนลุกว่ะ
หนูอยู่โรงเรียนนวมินทร์
ใช่ไหมล่ะ
มันเขี้ยวชนะ
ชลาทินู
เต็มหมดใช่
อุทิศเตรียมอ๋อ
ทิศเตรียมวัตถุศึกษาหนอมเกล้าโอ้ย
ตรงทางด่วนปะวะ
เฮ้ยโรงเรียนดัง
ตรงทางด่วนตรง
โอเคพี่รู้จักพี่รู้จักพี่รู้จัก
จะไปนู่นน่ะ
เพลงวันพีซ
รู้จักอะไรกับอาจารย์ที่โรงเรียนเนาะ
หนูหนูรู้จักผู้ชาย
พี่เฮ้
รู้จักโรงเรียน
รู้จักโรงเรียนแต่โรงเรียนไม่ได้รู้จักกูเลย
หนูรู้จักผู้ชายที่เรียนอยู่โรงเรียนนั้นด้วยนะผู้ชายที่เป็นเขาเป็นคนหล่อ
ทำไมเขาคือใครเหรอ คนเก่าเหรอคนเก่าเหรอคนคุยเก่า
ใช่แฟนเก่า
ว้าว เคยมีแฟนคนแรกแล้วเหรอ
มี
เนี่ยพอมันเป็นเหมือนฟางข้าวนะที่ความจริงมันไม่มี
ความลับ ไพ่ลับให้ตายก็ไม่บอกหรอกคือใคร
เพลงวันพีซพี่อินขึ้นท่อนแรกคือขนลุกมากเพราะว่าเพราะใช่ไหม
เฮ้ยเพราะว่าเพราะ
ไม่
เพราะว่าเพราะหรือเปล่า
เพราะว่าเพราะอะเหรอ
คาดหวังแล้วหนึ่ง
เก่งจัดจัด ระดับอินสบายเออแต่รูปโปรไฟล์ออยนึกว่าเป็นไอดอลอ้าว
อุตส่าห์เก็บความลับไว้ตั้งนาน
โป๊ะแตกเหรอ
โป๊แต่เพราะรูปโปรไฟล์โถ
ทำไมไม่มีแบบ
คินิโนโตะคินิโนตู้คินิโน
อีอันสีอ่ะ
ฟ้าอย่างเดียวเลยนะ
เตียง
เออ
ที่มีหนวดเตาไม่หมด
ไม่เคยแบบไม่เคยแผ่วจริงๆคุณโดม
หงุดหงิดเหมือนกันนะ
เขาจะชอบตบมุกมีมุก
What time it is
เฮ้ยเราไม่กลับว่ะ
ทุกคนอยากเห็นอะไรไหมโทรศัพท์อินอยู่ในมือเล่ อยากดูอะไรเป็นพิเศษป่ะเดี๋ยวเปิด
แล้วมันไม่มีอะไรอ่ะ
จะเปิดให้ดูแล้วเป็นรูปไอ้หอมเต็มเครื่องเลยอะ เผยอะ
เผยเอางี้ ถ้าเก็บโทรศัพท์นี้ได้อะก็สามารถคืนเมสเซนเลยทุกคน
มีรูปทุกคน
เลือกไม่ถูกว่าจะคืนคนไหนดีไป feel เฉลี่ยน้องหญิงน้องหญิงเป็นไงบ้างคะ
ถึงบ้านแล้วดิ
เปิดแอ
แล้วน้องหญิงก็จะถามว่ายังไม่กลับบ้านกันเหรอ
ร์ 20 เปิดต่อเปิดแอร์อ๋อเปิดแอร์ 20 ตอนดูเลยขนลุก
อ๋อเปิดไอ 20ตอนดูคนเลยลบ
ครับ
อินเพเซล today พูด
ว่าและ
เป็นมุกที่แบบนานเหมือนกันนะ กว่าจะต่อได้อ่ะ
<laughs>
ครับ
เราคุยกันผ่านไลฟ์
คีมินิตี้แต่นุนโตตู้ดานาเต
เปิดเนื้อ
ให้มันรู้นี่
อาคิมิโนโตะคิมิโนเตะ
โอเค
ในการโมอีกาไลโต
คนส่งสติกเกอร์มาเหรอ
ฮะ
แบตจะหมด
แบตหมด
คินิโนโตคิมิโมติ
ลาเหอะถ้าแบตมันจะแดงขนาดนั้น
ตูรูตูรูเป็นไงพี่เก่งปะอินภูมิใจในตัวพี่ไหม
เก่งมาก
น้องรักภูมิใจในตัวพี่รักไหม
สุด
คินิโนโตคินิโนติ
ๆทำไมต้องคิมิโนโตะอะ
มันด้านชอบดันน่ะ
คิมิโมจิอิโนโต
มันคีเยอะอะที่น้องร้องอะ
มีอิโต
เฮ้ยเม้นหายไปไหน
ไม่คนไม่เม้น
อ๋อ คนช็อกอยู่
ไม่ชินดิเวลาอินไลฟ์เมนเยอะอะดิ
ใช่เหรอ ไม่
ไม่มีอินดูคนดูพี่ด้วย คินิโนโต
เอ้ยเดี๋ยวนี้คน
15 ล้านคนเลยเหรออุยตาย
เดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยดูของหนูนะ
ตายแล้ว ทำไมอะหายไปไหนกัน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อิน
อุ้ยไม่เป็นไร
อยากจะไลฟ์ใน TikTok ตัวเองเลยว่ะเฮ้ย
เอ้ย
เออ
เอ้ย
TikTok ออยคนไลฟ์เยอะเอ้ยคน ไม่ใช่
คนดู
คน follow เยอะเออ ซับโปว่าไงเพิร์ดมันยังไงมันยังไง ขับโปขับอะไรวะกวน ซับ bro อ๋อ What's up bro test test เสียงดีเวอร์
daddy คือไปทั้งโลกอะแต่คือไม่ได้อะไรเลย
หนูฟังเพลงไปเชื่อทุกวันเลยครับน้องๆครูชอบเพลงอะไรมากที่สุด
แต่เราไปนะเป็นไร
การอ่านมีปัญหาในวันนี้ใช่มันแบบคือแบบ
กระซิบนิดนึงนะคะ
นอนน้อยนอนน้อย
Lady or Not จะทำไมจะ2 ล้านแล้วรู้เปล่า
แต่ยัง
ก็แบบช่วยกันปั่นหน่อยนะ
มัน ทำยังไงนะถึงจะถึง2 ล้าน
แบบต้องฟังแบบวันละ10 รอบหรือเปล่า
อย่าไปบอกใครนะอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวจริงแต่ยัง
ก็แบบอยากให้มันถึง2 ล้านเร็วๆ
ก่อนพรุ่งนี้ได้ปะล่ะ
ขอ
อันตราย
เฮ้ย ให้เพจเซลเลียงโดมิโนชื่อวงแบบเดอะบอยได้ไหมครับเอ้ยคุยกับอินอยู่เลยจะได้ว่าที่น้องเปิดให้พี่ดูอะ
เออ
แล้วนี่แบบเอาปะเพจเซลเอาปะ
น่ารักอะ เราไม่มีวันสำเร็จอะเข้าใจปะ
เอาดิ
ฉ่ำเล็ด
เมนน้องอินครับแต่ละเขาเอ้ยห้ามท้อ
ไม่มีวันฉ่ำเล็ด ไม่มีวันฉ่ำเล็ดได้ยินอินพูดว่าไม่มีวันฉ่ำเล็ด
ฉ่ำเล็ด
พอแล้ว
3 ขวบไงกำลังเลยอ้อย
ผมชอบเพลงเข้าข้างตัวเอง
ของอินมาก
เข้าข้างตัวเองของอิน
ฮะ
เพลงเข้าข้างตัวเอง
ทำไมนะเขาบอกว่าอะไร
เขาน้องเกียร์บอกว่าชอบเพลงเขาข้างตัวเองของพี่อินมากแบบฟัง
เพลง
จริง
ทุกวันชินจ๊ะไปดูเลยว่ายอดวิวขึ้นทุกวันจริงไหม
เจอทุกวันเลยเพลงเข้าข้างตัวเองอ่ะ
แต่ว่าวิวยังไม่ขึ้นนะ
จริงหรือเปล่าน้องเกียร์
โอ้ยตายแล้ว
มาดู I love my job แทนไม่ได้ดูอิน เอางี้
เหมือนเอา
ดู
ก็
ปืน
อินเถอะ
คิดซะว่าเป็นตัวประกอบไปเลย
เอ
ก็ไม่ต้องสนใจกันเลยดิ
อ
หนูชอบ Ready or Not ครับน้องผู้บอกว่าชอบ Ready or Not
ขอบใจนะ
นะนะนะ
ชอบก็ฟังให้ครบ2 ล้านไง
ใกล้แล้วเนอะ กระปะจุปะจุ ชอบ Missing You โอ้ยนี่ก็ชอบ Missing You ที่สุดเลย
ชอบ Missing You
เมื่อไหร่ I Love จะ cover บ้างครับ
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยเคยเกิดขึ้นไม่ใช่หรอ
เอาไหม
เคยตอนนั้นที่พี่บอสทำอะ
เคย เดี๋ยวต้องอัปเดตเวอร์ชันให้แล้ว
แล้วมันไม่พี่ก็ไม่พี่ไม่ได้ร้องอะน้องเห็นปะพี่รักไม่ได้ร้องอะแต่มีหน้างงเวอร์2 ล้านปุ๊บ I love my job ปล่อย cover เลย
ใช่ไหม
เอางี้เลยทุกคน
ดิวหนูตกลง
ให้ I love ทำงานให้เบเซลเหอะ
เอา
เอาบ้าเดี๋ยวหนูทำให้
สลับเหรอ
ทำเพลงเหรอ
ผมฟังใน Spotify
เป็นคอนเทนต์เหรอ เป็นน้องมาถ่ายให้พี่เหรอจริงเหรอเนี่ยเราสลับหน้าที่กันเหรอ
ได้ จริง
ขับรถไปรับพี่ที่บ้านด้วย
นะ
เป็นผู้จัดการพี่ไง ถ้าเราจะสลับหน้าที่กันอะ ถึงปกติพี่จะไม่ได้ขับรถไปรับน้อง
แหม กำลังจะพูดว่าปกติมารับงี้
2 ล้านปุ๊บ I love แบบนึงนะอ่านไปแล้ว <laughs> ผมฟังใน Spotify อ๋อน้องเกียร์บอกมี plan อัลบั้มต่อไปยังครับ ว่าไงนะเนอะ ไงนะเนอะ เหมือนทำมันเหมือนเราไม่เห็น
ปล่อยเบอร์
The Kito I love my job
<laughs>
กรุณา
ต้นฉบับมันคือต้นฉบับ
ฉบับกับมะยมมัน
ต้นมะยมกับต้นฉบับ
ต้นฉบับ คือต้นอะไร
พอกับ ต้นมะยมอีก
ต้นฉบับ
อ๋อ อ๋อ ก็งงว่าแบบมันคือต้นไม้อะไร
ทุกคนอย่าทำให้อินดูแบบ
เรา เห็นที่มันแบบมี twist แบบเอาไปทำเป็น EDM อะโคตรตลกเลย
เอาอีกนะคะ
อีกแล้วเหรอ EDM อีกแล้วเหรอชอบนะอยาก
คุณคนนั้นแหละ
ชอบ EDM อ่ะ
ได้ดิเดี๋ยวกูพาไป
เฮ้ยไม่ใช่ชอบฟังอ่ะไม่ได้ชอบไปแบบ แต่จริงๆก็น่าสนอยู่นะ บางทีชีวิตเราก็แบบ
ต้องการความ
เอา
เสียงดังเหรอ ดังเหรอ
รักอินนะ โทษนะน้องนะ
ใครใคร ทำไมแบบ
การของเพรเจลค่ะ
เฮ้ยหรือกอบวางปะ
เอางี้นัดกันหนึ่งสองสาม
แบตหมดแล้วกลับบ้านกัน
มันหมดแล้วนะ
มันจะหมดเอ้ยมันก็จะหมดแล้วนะ เพลง Pretzel แบบ EDM ต้องมาแล้วตรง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 
ไอดอล
มันเคยมีช่วงหนึ่ง
เดี๋ยวเขาจะมีผู้จัดการอีกทีที่
ไม่ผู้จัดการอ่ะต้องไปทำให้ตัวเองเจ็บตัวก่อนค่ะ
ดูแลของ
ผู้จัดการต้องไม่โหวกเวกโวยวายค่ะ
มัน มีช่วงหนึ่งที่หอมอะไปแบบว่า
มาแทนพี่หญิงอ่ะ
มาแทนพี่หญิงอะแล้วหอมแบบรถมันติดไฟแดงแล้วหอมแบบว้าย โมโหอะแบบเพราะว่ามันเหมือนว่ามันเรากำลังจะไปเป็นช่วงเดินสื่อแล้วแบบว่า มันแบบรถมันติดมากทั้งที่จริงเวลา
กลัวไปช้าไงไม่อยากผิดนะ
ใช่กลัวไปชาแล้วแบบ
ก็เลยด่าไว้ก่อน
ว้า
ด่ารถข้างหน้าไว้ก่อน
มันเหี้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหยาบมากตอนนั้นหอมอะแล้วโอบอกกูคิดถึงพี่หญิงว่ะ
กินดีกับ
พี่หญิงเขาจะเป็น feel แบบเฮ้ยทำไงดีอ่ะ
เพจเซลด้วยนะ
เออรถติดอ่ะไม่ทัน
สายแล้วอ่ะน้อง
ขึ้นเวทีใหญ่
แล้วนะ แล้วตัดภาพมาหอมว้า
รัชมัง
ทำไม แม่เอ้ยขับไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเองอ่ะอีกนิดเดียวก็จะเลยแล้วว่าทำไมเป็นแบบนี้แบบโวยวายอ่ะแล้วน้องคือน้องก็เหนื่อยอ่ะน้องก็ปวดหู
แม่อย่าวีนแม่
ๆใช่พี่หอมจะเป็น feel นั้น
กี่ไม่เตยเจอไม่ตุยเจอไม่ตุย
มันไกลนะ
อุ้ยไม่ใช่ไม่ได้จะทำอะไรอย่างนั้น ยินดีกับ PRETZELLE ด้วยนะขึ้นเวทีใหญ่ราชมังเลย
ขอบคุณนะ
เป็นไง ขอบคุณนะ
ขึ้นไปเฉยๆนั่นเดี๋ยวเขาก็ให้ลง
ดีใจด้วยนะแบบดีใจด้วยนะงานนี้PRETZELLE ได้แบบได้เป็นเวทีด้วยอะ ให้ทุกคนมาขึ้น
เฮ้ย
ให้ทุกคนมาขึ้น
เดี๋ยวจะ ไปดู แป๊บนึงนะน้องอิน นะน้องอินคิดถึงนะ
crush
ครัช
น้องกำลังหัดพูดอยู่
ก็เป็น girl อยู่
อะไร
นะคะ
ไง crush ไม่ได้เป็น
ครัช
boy อะ crush เป็น girl อยู่แล้ว
เวทีราชมัง
crush
PRETZELLE จะบินมา
เออโตก็ได้
เป็นไงน้องผม
อยากเป็น girl crush
จะเป็น girl เนี่ยจะเป็น girl crush
girl crush
จะสไลเดอร์
ก็ crush
ศิลปิน save ทีมงานด้วยจริงหอมแก้มเป็นลืนหรือเวนครับ
เป็นลุนคืออะไรอ่ะ
เป็นเวรค่ะแต่หมายถึงเวรกรรมเลย
<laughs>
ทำไมเราเล่นกันเองอ่ะ
ชิออย
มันเข้ามาในหัวหนูแวบแรกหนูไม่ได้ตั้งใจหนูไม่ได้มีเจตนาร้ายแรงขนาดนั้น
โอ้โห
มันปล่อยผ่านไม่ได้เนาะ
เออ มันแวบเข้ามาไงเราต้องเล่น
แรงว่ะ ไอเนี่ยลืนหรือเวนหมายถึงว่า
มึงอ่ะมึงเป็นโพลืนตัวมึงเองอ่ะเป็นลืนอยู่แล้ว
ฮะ
มึงเป็นลืน
เข้าใจคำว่าลืนหรือเวนปะ
ไม่
ลูกหรือเมีย
แล้วลุนคือ
เป็น feel แบบว่าผัวหรือเมีย ผัวก็จะเป็นเวนลืนก็จะเป็นเมียถ้า
อ้าวสรุปลูก
feel นั้นน่ะคือ
เวน
มันจะเป็น feel แบบว่าถ้าเรามองเขาเป็นผู้ชายคนนึงอ่ะก็จะเป็นเวนแต่ถ้าเรามองเขาเป็นลูกเราอ่ะเขาจะเป็นลืน
หรอมันมาจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ภาษาเกาหลีภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลีเหรออ๋อ
โอ้ยเกาหลีเกาหลี
ไอ้หอมมันก็ลืนอยู่แล้ว
โนจ้า
สรุปลุนคืออะไรล่ะลูก
ลืม
ลูกลืนคือลูกเวคือผัว
PRETZELLE ขึ้นเครื่องกลับกี่โมงครับ
ฮะ
ไปไหนอะ
เนี่ยอยู่ไหน
ไปไหนนะ
หรือหมายถึงว่าเราบินลงคอนหรือตอนนี้หรือราชมังหรือว่าอยู่ตรง
ตอนนี้หรือตอนนี้เราอยู่ แป๊บนึงหรือตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเหรอ
อันนี้คือถามจริงจังหรืออะไร
นี้ หรือว่างานอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะขออีกทีดิ ตอนเนี้ย เราจะไปไหนกันหรือเปล่า
เกลียดมากมันอาจจะ delay ไงมันอาจจะ
อยากให้เพจเซล
delay
โดดร่มลงมาจากเครื่องบิน
ลงตกลงตายแล้ว
น้องพูดอยู่ว่าจะสไลเดอร์
เรารอดอ
เอาให้มันแบบมีบ้านบอลด้วย
โอ้เกิร์คัดปะล่ะ
เจอคัด
โตปะล่ะ เอาไหมหมาหมุนไหม เอาไหม
อยากไม่อยากได้บ้านบอลเคยดูแบบเป็นวันเกิดเด็กอะ
อุ้ย ทำไมแจ๋งมาดูอ่ะ
เป็นบ้านบอลแล้วก็สไลเดอร์ลง
เราจะกดเข้ามาโดน
แต่
มาน้ำ
หรือเปล่า
ตอนนั้น BTS ที่มีบ้านบอลบนเวทีก็เจ๋ง
จริงเหรอ ไม่เห็นไหม
เป็น
เป็นเวรกับเป็นกรรมหรือเปล่า
อันปันไลน์
อ่ะ
นี่เป็นเวรนี่เป็นกรรม
หนู เป็นกามให้ก็ได้หนูเสียสละ
โอเค ไม่เอา
เอ้า
นิสัยไม่ดี
อ้าว
มันคงเป็นเวร
หนูกำหมัดนะเนี่ยกำหมัด
หยิกนะ
กรรม
ต่อยนะ
ที่ทำให้ฉันได้เจอ
หยิกนะ
จูบนะ
เธอ
เอ้ยโอ๊
น่ากลัว
ยพอฟังข้าวไม่อยู่แล้วนอกใจเหรอ
น่าจุน่าจัวเฮ้ย
น่าจัว
น่ากลัว
ฟังข้าวชีออยนอกใจเธอ
เริ่มมีสติแล้ว
จะอ้วก
ดูไม่ได้เหรอออยจอมแจมบอก
โอ้โหใครอ่ะคนเนี้ย
อุ้ยแรงมากอย่ามาว่านะ
อุ้ยแรงมาก
นักแสดงหลักโปนะจนทุกวันนี้ก็คือเรียนจบแล้ว
อ่ะหนูก็แสดงเรื่องนานะ
บูส
เจสสิก้า
ไม่ฟัง ออย <laughs> ฟังชื่อให้ตัวเองเลยนะ
<laughs>
มิสิก้า
ไม่คือจอมแจมมาเล่นทีสิจาบาเป็นบูสเป็นตัวเอกนี่มาช่วยให้เล่นแต่ไม่ได้มีชื่อให้นางตั้งชื่อตัวเองว่าตัวละครนางชื่อเจสสิก้า เลิศ
หนูจำบทได้เลยฮ่า
Everyone
หุยบ้านบอล girl crush มากครับจริง
is a pet
ปกติศิลปินขึ้นราชมังจบงานต้องไปส่งที่สนามบินอ๋อ
คือคอนเสิร์ตไงเหรอ
อ๋ออันยองเซโยเหรอ
อ๋อ
ไป feel ว่า
อันยองอาเซโย
จัดราชมังคือแบบยิ่งหยุ่ยใช่ไหม
อย่างเงี้ยเหรอ อิมนิดา
เว้ยนึกขึ้นโตนึกขึ้นนี่กูราชมังคือแอมเต
안녕하세 요 อินดา
เอ้ยได้
ฮอกขึ้นเด
เฮ้ยคีนีโดโตะเฉยจริงงงนะ คีนีนี่แต่เอางี้เรากลับบ้านกันดีกว่าทุกคน
ฮอนี่ขึ้นเด
สวัสดีค่ะเราจะลากันไปดื้อๆอย่างนี้เลย
ป้ากลับบ้านนะกินดึงนอนอย่างง่วงนอน
เพราะว่ามัน
นึกจะต้องจะนอนเด
ง่วงนอนนะต้นทำทำโง่นะก็เจอมาหวาเลย
้ งู จูจู จูนัง
ขอโทษนะปากเป็นไร น้องลา
จุกปันดูนังชีเบคาจา
เหนื่อยว่ะ
ทำไมมีฟันออกมาอย่างนี้
ลำยอมหมกกันเลย
ชีเบคาจา
ไปอันยองฮาเซโยค่ะบ๊ายบายทุกคน
อันยอง
ไปแล้วนะคะทุกคนไปแล้วนะคะ
จะครับเป็น
Baby what's up
เจอกันไลฟ์หน้านะคะทุกคน
ไปแบบงงเฉยใช่ไปแล้วไปแบบงงๆแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe
เพราะเดี๋ยวเราจะไปไหนอะ กลับเถอะบ๊ายบายค่ะ
ใช่
พาไปเที่ยวกินน้ำนอน
บ๊ายบาย
อันยองเดี๋ยวอีทเดี๋ยวจะ 2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวอีทต้องนอนแล้วเพอเพิ่ง3 ขวบบ๊ายบายค่ะ
เด ไปเนอะ
ไปเนาะไปเนาะ
เนาะ เจอกันโต๊ะ
เดี๋ยวกัดอ่ะ อุ้ยน้องถ้าน้องกัดพี่อ่ะพี่ขอปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยตีกันเนาะ บ๊ายบายค่ะทุกคนโอ๊ย
เริ่มเลย โอ๊ย